กูละมั้ง ไม่ได้แล้วแฟนคลับกูมีไอ้เหี้ย
อุ้ย
มึงไม่ต้องมองกล้องไอ้
อุ้ย
อุ้ย
หุ่นนี่ใช่เลยอะ
ไม่ต้องห่วงรอย
ดูดูหุ่น โอ้โห
เนี่ยตาย
ไปครับ
ดูดิติ๊กดูดิ
โอ้ เฮ้ยมันขึ้นหน้าเอ้ยมันไอช้อนแปลว่าไอเอาอันนั้นขึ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 ้น
บอยสายขึ้นมาเนี่ย เอาขึ้นมาม้วนขึ้นมาม้วนขึ้นมา
ย้อน โอ้โหย้อนท่านี้ช่อนแปลว่าเอาขึ้นขึ้นขึ้น
สายไม่เอา
หมุนหมุนขึ้นมาต่อต่อไว้อะ
ตะขอ
เออ
ตะขอไหม
เอาเอาขึ้นมาไว้ ผิวผิวน้ำหน่อยแค่นั้นแหละพอเอ้ยอย่าอย่าขึ้นมามากอ่ะพอพอแค่นั้นแหละ
เนี่ยจะไปจะไปกดมันเนี่ย
นั่นแหละ ปักไว้ แต่กลัวจมลงไปหน่อยลงไปหน่อย นี่ครับ
นี่ไปอยู่กลางเนี่ย
โอ้โหเสื้อตัวนี้ ได้ได้มาจากอ่า อเมริกันใจแอนนะครับ
ติ๊กด้วยติ๊กติ๊ก
โอ้ยขันกระเด้ากระเด้าพันนี้ไอ้โฉม
มันทำอะไรนะ
ฮะ
มันเป็นยังไงนะ
มันกระเด้ากระเด้ากระเด้าอ่ะ
ฮะ
ก็ปลายขันมันกระดึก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 อ่ะ มึงเคยเคยเห็นไอ้นี่ไหมเคยเห็นไอ้นี่ไหม ไอ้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 ที่ที่ในโฆษณา เหมือนนอนน่ะ
อย่าไปนั่งมันขาด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวนี้นึกว่าเรือดำน้ำรัสเซียโอ้โหย โอ้ย
ดำลึกดำลึกอ่ะ
เออใหญ่มองใหญ่ก็เรือเรืออูไอฮิตเลอร์เลยอะ หุ่นดูหุ่นคนอัดนะครับข้างหลังนี่นึกว่าอาโนชวัตเชเนเกอร์นะครับคนเล็ก
อ่า
อ่าดูข้างหน้าเขานิดนึงครับพอเขาใส่แว่นน่าจะคล้ายมากอาโน
ยอมหรอกมันยังไม่ยังไม่ถึงก๊อกมันเลย
ไอชมมันคนใช่ไหมตาย
อะ
ไอชมก็เหมือนคนใช่ไหม
เหมือนครับ ต้องเล้าโลมไม่งั้นมันไม่ยอม
แล้วโลมด้วย
เออโชมเนี่ย ต้องค่อยๆเล้าโลมโอ้โลมปฏิโลม
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยติ๊กตัวเล็กกว่ากู
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ตอนได้ตอนขึ้นมาจากน้ำก็ใหญ่แหละเดี๋ยวให้น้ำออกให้ขึ้นก่อน
โอ้ย แม่งไปกับ ไปกับน้ำน้ำไหลๆแล้วนะ
ด้วย งานไปก่อนงานไปก่อน
ใหญ่กว่าบอยอ่ะ
ไม่จริง
จริงเชื่อดิโถ
ยังไม่จริง
ไอ้นี่
ใหญ่กว่าบอยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว นู่น
งัดติ๊กงัด
ล่น งานไว้
นี่ครับ นี่ครับนั่นนั่น
อะไรอ่ะ
นั่นของเขาครับ นี่ครับของดาวครับนี่
โธ่ ผมยังไม่ได้เลยไต
นี่ของดาวครับของดาวครับของดาว
อ๋อเอ้ยเกี่ยวข้างเกี่ยวข้างติ๊กใจเย็นติ๊กระวัง
โอ้ยติด
ให้อยู่ในน้ำลากรถงัดงัดคันนี้มามึงจะลาก
เล็กกว่าเว้ยเล็กกว่ากูเว้ยปลาฟาวด้วย
ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นอย่างนี้
อ่าตั้งขึ้น อ่า โยกมา
ช้านิดนึงช้านิดนึงมานี่
ตั้งขึ้นโยกมา
โอ้ยดาวเล็กกว่าเยอะตัวเนี้ย
เขายอมแล้ว
ปลาฟาวอีก
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเกี้ยว เท่าเท่าใกล้เคียงกัน
โอ้ย
อ่าดูนะครับดูนะครับ
ดูลูกกระตาก็รู้เล็กกว่าโอ้
ฟาวโอ้โ
ถ้า
โหติดอย่างงี้
หเหี้ยอย่างงี้ไม่เอาเหี้ย
ครับ
ฟาวฟาวฟาวปล่อย
ปล่อยไป
แข่งแข่งขันนี่จบเลยครับเขาปรับแพ้ฟาวครับ เอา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 คางกินนะครับ
เล็กกว่าบอยเว้ย
เล็กกว่าโถ
หอบเลยครับหอบเลย
ชายไม่